เดี๋ยวมาพูดถึงสินเชื่อมงคลบ้างนะครับนะก็มีน้องอยู่ท่านหนึ่งนะครับที่เข้าไปกู้มาเนี่ยนะฮะน่าจะกู้ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็มีได้ยอดมา 7,000 นะครับนะฮะแล้วก็มีโอนเพิ่มมาให้อีกเนี่ย 3,500 บาทนะครับ น้องเขาเป็นกังวลนะครับในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยนะเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะเขาบิดมาเดือนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มาสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายหรือเปล่านะฮะคือเป็นสินเชื่อที่ผิดกฎหมายนะครับนะสินเชื่อเถื่อนนะครับนะเดี๋ยวให้น้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับผมก็เคยทำคลิปไปหลายครั้งแหละนะในเรื่องของตรงนี้น้องบิดมาแล้วเนี่ย1 เดือนเนี่ยก็ทำแบบนั้นต่อไปเถอะนะฮะก็ไม่ต้องจ่ายคืนแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของการกังวลที่ว่าดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นทุกวันนะเวลาเราเข้าไปดูที่แอปมันใช่ไหมนะครับน้องไม่ต้องกังวลเลยน้องบิดแล้วก็คือบิดนะครับจบคือจบนะฮะถ้าน้องยังคงกังวลอยู่ในเรื่องของดอกเบี้ยที่มันเพิ่มทุกวันเนี่ยก็แสดงว่าน้องจะหาจ่ายอีกหรือ ถูกไหม ถ้าผมเป็นมิจฉาชีพเนี่ยผมจะทำดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันวันละเท่าไหร่ก็ได้ วันละ200ก็ได้300ก็ได้ ก็ผมเป็นโจรไง คุณต้องเข้าใจด้วยนะโจรก็คือโจรมิจฉาชีพก็คือมิจฉาชีพสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการข่มขู่นะเรื่องการฟ้องร้องดำเนินคดีเรื่องการโทรหาคนอื่นก็เพราะมิจฉาชีพแฮ็กเบอร์มือถือของพวกเราไปแล้วตั้งแต่แรกนะครับ ต้องบอกตรงนี้ให้น้องเข้าใจเลยนะฮะน้องไม่ต้องกลัวเลยนะฮะในเรื่องของการข่มขู่หรือว่า เพิ่มดอกเบี้ยแบบนี้ ไม่ต้องกลัวครับจบคือจบครับ และในส่วนที่ผมจะเพิ่มเติมตรงนี้นะครับก็มีพี่อยู่ท่านหนึ่งนะฮะให้ผมเนี่ย เข้ามาพูดให้คำแนะนำด้วยนะฮะในเรื่องของสินเชื่อหรือแอปเถื่อนต่างๆเนี่ยเราสมควรบิดเราก็บิด แต่ถ้าเป็นสินเชื่อที่มันถูกกฎหมายนะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับทุกๆตัวนะครับหรือเป็นแอป ที่ถูกกฎหมายทุกตัวเน้นย้ำนะครับอย่าบิดเลยครับนะฮะพี่เขาให้ผมแนะนำด้วยนะฮะมันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วครับที่เราไม่สมควรที่จะบิดนะครับอะไรที่มันถูกกฎหมายก็แล้วแต่นะฮะมันจะยืดเยื้อและยาวและติดตัวเราไปตลอดชีวิตนะครับในเรื่องของเครดิตบูโรหรือการติดแบ็คลิสต์นะฮะคุณจะไม่สามารถกู้อะไรได้เลยนะครับถ้าคุณยังติดแบ็คลิสต์หรือ บิด พวกแอปที่ถูกกฎหมายหรือธนาคารที่ถูกกฎหมายนะฮะฝากด้วยแล้วกันเนาะเราควรที่จะมี สามัญสำนึกดีๆนะครับเวลาเรากู้อะไรที่มันถูกกฎหมายแล้วเนี่ยไม่สมควรบิดครับ